อันยังค่ะทุกคน กลับมาแล้วกับการ reaction MV K-pop และเราห่างหายไปนานมากกับการ reaction แล้วก็ reaction น้อง EPEX ห่างหายไปนานมากสำหรับวงนี้ แต่ก็ยังติดตามอยู่เรื่อยๆนะน้อง และวันนี้เราจะมา reaction วง EPEX กับเพลง My Girl งั้นไปดูกันเลยดีกว่า ไป 1 2 3 Let's go เพิ่มเสียง โอ้จอใหญ่มากอันนี้ อุ๊ย เปิดด้วยแรปเลยอ่ะ น้องเอเดนลูกแม่ อู้ น้องกึม อุ้ยน่ารักอ่ะ คอสตูมน่ารักด้วย น่ารักจัง อุ้ยน่ารักอ่ะ ไม่รู้อ่ะ แปลว่าอะไร ไม่รู้แปลว่าอะไร แต่เขินแล้ว แล้วท่าก็น่ารักด้วยทุกคน อุ้ยน้องเอเดนน่ารักมาก ใช่ ยังเล็กอยู่ยังขับรถไม่ได้ โอ้โหน้องกึม น้องกึม โอ้โห close up แบบขั้นสุด เพลงนี้เสียงเข้ากับ เอ๊ะไม่ใช่ เป็นเพลงที่เข้ากับเสียง เยวังมากๆ
Welcome everyone. What is a glorious day.
เหมือนเขากำลังให้ดอกไม้ฉันนะ ฉันเขินไปแล้ว ก็จบไปแล้วกับ MV เพลง My Girl ของน้อง EPEX ก็ไม่รู้ความหมายอะไรเลย ไม่ได้เปิดแปลด้วย แต่มันทำให้ชวนเขินทั้ง ภาพเสียง ต่างๆ มันทำให้ชวนเขิน เพราะว่ามีน้อง EPEX เดินถือดอกไม้แล้วก็มาร้องเพลงให้ฟังอะไรแบบนี้ เหมือนเข้ามา จีบ เป็นแบบ MV เพลงแบบ มาจีบพี่สาวอะไรแบบนี้ รับรักผมเถิด แต่ความหมายยังไงไม่รู้นะ ต้องไปดูอีกที ต้องไปฟัง แล้วก็ดูความหมายเพลงอีกที อาจจะเขินกว่านี้ก็เป็นไปได้ แล้วก็นั่นแหละ MV เพลง ดีมาก location แต่ละเซตเขาเรียกว่า location แต่ละที่ที่น้องไปถ่ายอ่ะ สวยมาก ทะเลก็สวย วิวบนตึกก็สวย แล้วแบบเปิดฉากแรกมาเป็นร้านอาหารใช่ไหม ร้านอาหารแบบ เหมือน American boy ออกมากันเป็นแก๊งใหญ่ๆ แล้วก็มีพี่พระเอก เดินถือดอกไม้มา ก็คือนั่นแหละ เป็นฉากที่ทำให้เขิน แล้วเสื้อผ้าหน้าผมน้องๆแต่ละคนดีมาก ชุดกีฬาชุด hood แล้วชุดไปเวท เขาเรียกชุดไปเวทปะ อีกชุดหนึ่งชุดผูกไท นั่นแหละ มันมีหลายชุดอะแต่เป็นอะไรที่เข้ากันมากเนี่ยแหละ ชุดเซ็ตที่ดี ดีมากจริงๆทุกคน แล้วท่าเต้นน่ารักมาก อยากดูเต็มๆอะใน live stage แต่เสียดาย เพราะ stage น้องน่าจะขึ้นวันนี้วันแรกของ M Countdown ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีคลิป ออกมา ก็นั่นแหละค่ะ ฝากเพลง My Girl ของน้อง EPEX ด้วยนะคะทุกคน เพลงดี MV ดี ซีนเดี่ยวของ member แต่ละคนดี close up เลิศมาก ซีนเดี่ยวอะ น้องๆแต่ละคนหน้าดีกันสุดๆ อยากให้ทุกคนได้ไปดูไปฟัง MV เพลง My Girl ของน้องๆ EPEX ด้วยนะคะ งั้นวันนี้ไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย